สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงคลิปวิดีโอยาวค่ะทุกคน วันนี้ก็ทำเมนูผัดกะเพราเนื้อเปื่อยนะคะแม่ก้อยก็ยังเสียงไอ้นี่อยู่นะทุกคนค่ะ เพราะว่ายังไออยู่เนาะ เมื่อวานก็ไปหาหมอนะคะ ก็ได้ยากลับมากินแล้วเขาจะฉีดยาแหละ แต่ว่าไม่อยากฉีดนะคะ เคยฉีดแล้วเนาะ มันก็หายแค่วันเดียวนะคะ แล้วก็เจ็บด้วยตอนฉีดยานะคะ วันนี้ก็เลยเนี่ยแหละมาทำกับข้าวนะคะ ทุกคนเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นแล้วกันนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อเปื่อยเนี่ยที่ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะเขาเหลืออยู่แม่ก้อยก็เลยเอามาทำเป็นเมนูผัดกะเพราเนาะแต่ถามว่าไอก็ยังกินของมันอยู่นะทุกคน ก็พยายามกินแต่ว่ากินน้อยลงแหละวันนี้อยากกินเฉยๆนะคะ ก็ทำไข่ดาวเสร็จแล้วเนาะก็มาผัดกะเพรากันนะคะเนี่ยเป็นตัวเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นนะทุกคนก็มาผัดพริกนะคะ ใช้กระทะใบเดิมนี่แหละเนาะผัดพริกนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อที่เราหั่นเป็นชิ้น แล้วก็จะปรุงรสแบบผัดกะเพราทั่วไปนะคะ เมนูนี้อร่อยนะ เมนูแบบที่เอาเนื้อเปื่อยอะมาทำเป็นผัดกะเพราอะอร่อยมากนะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยเนาะน้ำตาลนะคะ ผัดๆไปค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ตามด้วยใบกะเพรานะคะกะเพราก็เก็บจากในบ้านนี่แหละเนาะไม่ค่อยสวยนะคะ ช่วงนี้มันแบบร้อนอะแล้วแม่ก้อยก็ไม่ค่อยได้ไปรดน้ำเขานะคะ ก็จะเป็นใบแบบเล็กๆนะคะ ใบแบบไม่งามเท่าไหร่อะนะ แต่ก็พอมาทำกับข้าวได้นะคะ นี่เลย ก็ได้ผัดกะเพราจานใหญ่ๆนะคะ แล้วก็พร้อมกับไข่ดาวเนาะก็ถือว่าเป็นเมนูอร่อยนะคะ วันนี้ก็เลยมาลงเป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เลยค่ะ เวลาที่เราถ่ายคลิปแล้วอะทุกคนเราเสียดายเนาะก็ตัดมาทำเป็นคลิปสั้นนะคะ แล้วก็พยายามถ่ายทอดเป็นคลิปยาวด้วยแค่นั้นเองนะคะ นี่เลยค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยเมนูนี้ก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะ มีโอกาสได้แบบมีเนื้อเปื่อยอะเนาะก็เลยเอามาทำเมนูผัดกะเพรานะคะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคนเมนูนี้คืออร่อยฟินมากๆค่ะ